สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ E-Z Shotgunner นะครับ วันนี้นะครับก็มีตัวอุปกรณ์นะครับของ <coughs> Derya เอ็ม เค สิบสอง อีกชิ้นหนึ่งมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ ก็เป็นตัวพานท้ายนะครับของ Magpul นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น เอส ที อาร์ นะครับ เอส ที อาร์ นะแต่ตรงนี้เขาไม่ได้เขียนบอกไว้ว่าเป็น เอส ที อาร์ นี่ย่อมาจากอะไรนะครับตัวพานท้ายตัวนี้นะครับเป็นแบบ commercial spec นะครับ อย่างที่ได้เคยเรียนไปในคอนเทนต์ตอนก่อนๆหน้านี้นะครับว่าตัว buffer tube นะครับจะมี สอง แบบก็คือเป็น mil spec แล้วก็ commercial spec นะครับ ที่ผมเลือกใช้ commercial spec นี้ก็เพราะว่าตัว เอ็ม เค สิบสอง นั้นตัว buffer tube นะครับเป็นเป็นขนาดแบบ commercial spec นั่นเองนะครับเอ่อโอเค เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะโอเคอ่าใช้ได้กับ commercial spec carbine receiver extension นะครับ หรือว่าใช้ได้กับตัว buffer tube ที่เป็นขนาด commercial spec นั่นเองนะครับ วัสดุเป็นโพลิเมอร์นะครับอ่าอันนี้เป็นจุดขายของรุ่น เอส ที อาร์ นะครับ ก็คือมี water resistant battery storage tube นะครับ ก็คือมีช่องสำหรับเก็บแบตเตอรี่ด้านข้างนะครับ ที่ที่กันน้ำได้ด้วยนะครับการออกแบบเป็นแบบ A-frame นะครับ มีตัว friction lock นะครับ เหมือนกับรุ่น ซี ที อาร์ นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีตัวที่ปรับระยะนะครับด้านที่ทำเรียกว่าอะไร คือปรับโดยที่เราไม่ตั้งใจได้ยากนะครับ แล้วก็มีตัวสล็อตสำหรับใส่สลิงแบบ คิว ดี นะครับ แล้วก็ตัวยางที่ท้ายนะครับ เป็นแบบกันลื่นนั่นเองนะฮะ โอเค ด้านข้างนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นสีดำนะครับนะโอเค ก็ลักษณะก็จะเรียกว่าอะไร คล้ายๆกับของตัว ซี ที อาร์ นะครับ ก็คือถ้าเป็น commercial spec นะครับ ก็จะมีแต่สีดำเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ mil spec ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีดำ สีทราย สีเขียว แล้วก็สีเทานะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ อันนี้ถอดปลอกออกก่อนนะฮะ กล่องตัวพานท้ายของ Magpul ก็จะมีดีไซน์ที่คล้ายๆกันนะครับทุกรุ่นเลยนะฮะ อ่ะ ด้านในก็จะเจอกับใบนี้สีเหลืองนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดเรื่องขนาดของท่อ buffer tube นะที่เป็นแบบ mil spec แล้วก็ commercial spec นะครับนะโอเค แล้วเราก็จะเจอกับตัวพานท้ายนะครับ แล้วก็มีอ่าอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นลูกดัมมี่นะครับอ่าลูกดัมมี่ขนาด ห้าห้าหก นะครับ แถมมาทำไมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะโอเค แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็คู่มือนะอ่านี่คู่มือสำหรับรุ่น เอส ที อาร์ นั่นเองนะครับเอ่อจริงๆแล้วตัว เอส ที อาร์ นี้นะครับ มันย่อมาจาก Storage Type Restricted นะครับ นะ โอเค นี่ก็คู่มือก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อ่าแต่สำคัญที่ขั้นตอนตรงนี้นะครับ วิธีการ ใส่ Stock เอส ที อาร์ นี่ครับเข้ากับ ตัว Buffer Tube นะครับ เราจะต้องใช้ตัวกระสุนดัมมี่นะครับ ห้าห้าหก ที่แถมมาตัวนี้ช่วยด้วยนะครับ นะโอเค เรามาดูกันนะครับ มาดูข้างในตัวกันว่าเป็นยังไงบ้างขั้นแรกเดี๋ยวเราออก ออกมาจากถุงก่อนนะครับ อ่าโอเค เก็บกล่องก่อนนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ พานท้าย รุ่น เอส ที อาร์ นะครับ จะสังเกตว่าดีไซน์มันจะ คล้ายคลึงกับตัว ซี ที อาร์ กับ เอ็ม โอ อี นะครับ แต่ว่าส่วนที่ต่างจาก สอง รุ่นนั้นก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ก็คือมีช่องสำหรับเก็บแบตเตอรี่ด้านข้างนะครับ ทั้งสองข้าง นะ ตรงนี้เป็นโพลิเมอร์ทั้งหมดนะครับ เป็นโพลิเมอร์ทั้งหมดเลย ยกเว้นในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นฝา นะครับ มันก็วัสดุจะเป็นน่าจะเป็นยางนะครับ แต่ว่าผิวมันก็จะลื่นๆนะครับ ลื่นๆนะตรงนี้ อ่า นี่นะครับ เอ่อ โอเค นี่เป็นฝานะครับที่ อ่ะ ตรงช่องในนี้นะครับ ก็เป็นช่องสำหรับให้เราเอาไว้เก็บแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่นะครับที่ใส่ในช่องนี้ได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ที่เป็นขนาด เอ เอ นะครับ แล้วก็ ขนาด หนึ่ง สอง สาม อืม ได้ไหม ไม่แน่ใจนะครับ หนึ่ง สอง สาม ว่าได้ไหม เดี๋ยวต้องลองนะครับ เดี๋ยวลองดูเลยดีกว่านะไฟฉายมา เอาถ่านออกมาสักก้อนหนึ่ง อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นแบตเตอรี่จริงๆมันเป็น อาร์ ซี อาร์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่ว่า Dimension ก็จะใกล้เคียงกันนะนี่ อ่ะ ใส่ได้นะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม ใส่ได้นะครับ เอ เอ ก็คือได้แน่นอน เพราะว่าขนาดมันจะเล็กกว่าขนาด หนึ่ง สอง สาม นั่นเอง นะ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นจุกนะครับ ผมเข้าใจว่านะครับ มันเอาไว้เก็บ ถ่านที่เป็นลักษณะเป็นถ่านกระดุมนะครับ แต่ว่าขนาดที่ใส่กับตรงนี้ได้นะครับ น่าจะเป็นไซส์ที่เป็น แอล อาร์ ซี สี่ นะครับ หนึ่งหกสามสอง ไม่แน่ใจว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับ อาจจะเล็กไปหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะ ตรงนี้ก็มี ช่องเก็บนะครับ ซึ่งช่องเก็บตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับ ก็จะถอดเปิดออกมาได้เหมือนกัน วับอ่า นะครับ เหมือนกัน ลักษณะของฝาก็จะเหมือนกันเลยนะครับนะ คล้ายกันนะครับ ก็จะใส่แบตเตอรี่ได้ตรงนี้ นะครับ นี่ โอเค ก็ ตัว friction lock นะครับ ตัวพานท้ายแบบ เอส ที อาร์ นี้ก็จะมีตัว friction lock มาให้เหมือนกัน ก็จะคล้ายกับรุ่นของ ซี ที อาร์ นะครับ นะมี friction lock แล้วก็มี สล็อตสำหรับ คิว ดี นะครับนะจะมีอันนี้จะมีแค่ฝั่งเดียวนะครับ ถ้าเกิด ต้องการจะให้มันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องขันน็อตย้ายมันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแทน นะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู texture ของตัว พานท้าย เอส ที อาร์ กันหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่บอก ผู้ผลิตนะครับ คือแน่นอนก็เป็น Magpul Industry Corporation นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลายที่บอกว่าเป็นรุ่น เอส ที อาร์ นะครับ นะ โอเค Made in ยู เอส เอ นะครับ นะโอเค ต้องบอกว่าตัว เอ่อ เอส ที อาร์ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักจะ มากกว่า รุ่น ซี ที อาร์ อยู่พอสมควรเลยนะครับ ด้วยความที่มันมีเนื้อโพลิเมอร์ที่มากกว่านะครับ ขนาดใหญ่กว่านะครับ จะสังเกตว่า นั่นถ้ามาเราดูจากด้านหลังเนี่ย จะสังเกตว่าด้านข้างนะครับ จะมีพื้นที่ที่เป็น slope นะครับ เพื่อ เอ่อเรียกว่าอะไร ให้เราประทับปืนแล้วก็เอาแก้มมาวางตรงนี้นะ ให้ให้มีพื้นที่ได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่ารุ่น เอส ที อาร์ นี้นะครับ จะไม่มีสล็อตสำหรับใส่ตัว cheek riser นะครับ ก็คือไม่ใส่ตัวยกแก้มไม่ได้แล้วนะครับ นะ โอเค ส่วนยางท้ายนะครับ ยางท้ายที่ติดมากับ ตัว เอส ที อาร์ ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบบางนะครับ จะเป็นแบบบาง ศูนย์จุดสาม นิ้วนะครับ ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ วิธีการก็คือ ขันน็อตสองตัวออกนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็ต้องทำการกดตัวล็อกนะครับ ซึ่งอยู่ในนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องกดทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็เราก็จะดึง ตัวที่ล็อก ตัวอ่าไม่ใช่ ดึงตัว ยางพานท้ายออกได้นะครับนะ โอเค อ่ะสำหรับการใส่นะครับ ตัวพานท้าย ถ้าเราดูข้างในนะครับ จะเห็นว่าถ้าเรากด ถ้าเรากดตัว คานตัวนี้นะครับ ตัวหมุดข้างใน นะตัวหมุดข้างในมันจะ ลงไปแต่มันจะลงไม่สุดนะครับ เราจะต้องใช้ ตัวกระสุนดัมมี่ขนาด ห้าห้าหก ที่แถมมานี้นะครับ แหย่เข้าไปในนี้นะครับ นี่เวลาเรากดตัวนี้ นะครับ มันจะมีแท่งเหล็กโผล่ขึ้นมา โฟกัส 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 มันจะมีแท่งเหล็กโผล่ขึ้นมานะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม อ่ะ มันจะมีแท่งเหล็กขึ้นมาโผล่ขึ้นมาแบบนี้เราฮะมันจะสังเกตว่ามันจะมีรูอยู่นะครับ แล้วก็ ให้เราใช้ตัวกระสุนดัมมี่ห้าห้าหกที่แถมมานะครับ แหย่เข้าไปในรูแล้วก็ ทำหน้าที่เป็นคานงัดนะครับ งัดตัวแท่งนี้ ผมลองทำดู อ่ะอย่างนี้กดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็แหย่เข้าไป แล้วก็ กดออกแรงกดนิดหนึ่งนะครับ เพื่อ อ่ะเพื่อยกตัวหมุดให้มันไปไปได้ไกลขึ้นนะครับ นะเพื่อให้มันพ้นทางของ การใส่ตัว พานท้ายเข้ามาใน buffer tube นั่นเองนะครับ นะอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้ตัว ลูกดัมมี่ที่แถมมา กับพานท้ายนะครับ นะ ก็ตัว เอส ที อาร์ ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้ว น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ปฏิบัติภารกิจที่จำเป็นที่จะต้องมี เรียกว่าอะไร มีแบตเตอรี่สำรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่สำหรับไฟฉาย หรือว่าสำหรับ Red Dot หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ซึ่งในแง่การใช้งานก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า จะเหมาะสำหรับการใส่ เอ็ม เค สิบสอง เพื่อนำไปแข่งขันหรือเปล่า นะครับนะ โอเคสำหรับการรีวิวตัว Magpul นะครับ เอส ที อาร์ ตัวนี้ ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าจะกด Subscribe ให้กับ Channel ด้วยก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วพบกันในคอนเทนต์ตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ